คุณผู้ชมครับตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับโดยสภาพฟ้าฝนที่ตกหนักอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับนอกจากเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนที่ต้องจับตากันแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมขังที่ตามมานั่นเองนะครับอย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับเยาวชนวัย สิบเจ็ด ปีครับที่ ไปถูกไฟดูดนะฮะเสียชีวิตระหว่างเข็นรถจักรยานยนต์ลุยน้ำท่วมบริเวณถนนแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการครับเรื่องนี้ครอบครัวก็แน่นอนว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ย้ำนะฮะว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมีความระมัดระวังดูแลกวดขันให้เข้มงวดมากขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นคืนของวันสวดอภิธรรมนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะมีการฌาปนกิจศพด้วยนะครับคุณวชิรวิทย์นะครับรายงานเข้ามาจากที่จังหวัดลพบุรีครับคุณวชิรวิทย์ครับ
จนถึงเวลานี้นะครับญาติยืนยันว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทผู้รับเหมาโครงการที่ทำให้เกิดไฟฟ้ารั่วแล้วก็ไฟดูดจนมีผู้เสียชีวิตนะครับแต่เมื่อวานนี้ที่สภ.เมืองจังหวัดสมุทรปราการนั้นทางด้านของตัวแทนบริษัทก็ได้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มีการระบุว่าจะเข้ามาเคารพศพของผู้เสียชีวิตในช่วงบ่ายวันนี้นะครับขณะเดียวกันครอบครัวก็ยังคงคาดหวังนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนเตือนสังคมเป็นอุทาหรณ์ให้หน่วยงานต่างๆได้ระมัดระวังในช่วงที่หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังครับ เข้าสู่วันที่สามของพิธีสวดพระอภิธรรมศพนายธนกรนาคสุทินนะครับหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟดูดขณะจูงรถจักรยานยนต์ลุยน้ำท่วมบนถนนแพร่กษาบรรยากาศภายในงานยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าจากญาติพี่น้องและชาวบ้านที่ในพื้นที่ที่ทยอยมาไว้อาลัยนะครับท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างไม่ขาดสายครับ ภายในศาลาสวดพระอภิธรรมก็มีการจัดวางพวงหรีดจากหลายหน่วยงานทั้งจากนายกเทศมนตรีเทศบาลแพร่กษากองช่างเทศบาลโดยพิธีฌาปนกิจมีกำหนดจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่เมรุวัดมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีอย่างเรียบง่ายครับ นางทองนางทองมั่นใจเฉื่อยนะครับซึ่งเป็นย่าของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเลี้ยงดูนายธนากรมาตั้งแต่ยังเล็กนะครับทุกครั้งที่มองไปเห็นเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าหรือว่าของใช้ส่วนตัวที่หลงเหลืออยู่ก็อดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปดูด้วยความคิดถึงนะครับหลานชายไม่ใช่คนเกเรนะครับหลังจากเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามก็เลือกที่จะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว เพราะว่าที่บ้านไม่มีฐานะนะครับจึงต้องออกไปรับจ้างขี่จักรยานยนต์ส่งอาหารแบบ เดลิเวอรี่ที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแม่ที่เข้าไปทำงานที่โรงงานที่จังหวัดสมุทรปราการเช่นกันโดยหวังจะเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัว เด็กผู้ชายคนนี้นะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ คุณย่าของผู้เสียชีวิตก็ยังกล่าวฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้รับเหมาที่ดูแลโครงการต่างๆว่าอยากให้ช่วยกันตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยของระบบไฟฟ้าในช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมขังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุไฟรั่วซ้ำรอยขึ้นมาอีกคุณย่ายังย้ำด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ควรเป็นเพียงการดูแลเฉพาะในพื้นที่ของแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการเท่านั้นแต่ว่าในต่างจังหวัดก็กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมซึ่งก็ต้องระวังเช่นกันนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของครอบครัวผู้เสียชีวิตคุณย่าก็แสดงความเป็นห่วงและขอให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบสายไฟและระบบไฟฟ้าอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมซ้ำรอยมีผู้เสียชีวิตรายที่สองจากเหตุไฟรั่วในน้ำท่วมขึ้นอีกครับ
มณะบอกเขาตอนนั้นเนาะลูกมณะเรียนลูก เรียนที่สโบสเนี่ยเสียแต่ค่ารถ เสียแต่ค่ากินไปมณะเรียนเรียนให้จบจนสูงนะลูกเนอะ ย่าไม่มีที่อะไรจะบอกให้นะนะย่า ย่าบอกแค่นี้ย่าลำบาก ฉันว่าเป็นความผิดของที่ผู้รับเหมาที่ไฟอะแหละ ที่ต่อไฟนะถ้าว่าไม่มีไฟเนี่ยหลานฉันจะไม่ตายเลย ไม่ไปเท้านั้นจะไม่ตายเลยแค่ล้มแค่ตะนั่นไปก็ น้ำก็ไม่ลึกใช่ไหมไม่ตายปากหน่อยปากหน่วยงานหน่อยให้ดูแลที่เรื่องการไฟฟ้าอะไรเนี่ย แล้วก็คนที่ขับรถมาก็ขอให้เบาๆหน่อย อีกตอนเนี้ย ที่บ้านนี้ก็มันจะมีสายเน็ตเนี่ยจะห้อยและโยงตรงเตงแล้วไม่ทำให้เรียบร้อยฉันก็เตือนเขาตลอด
สำหรับผู้รับเหมาที่ดูแลพื้นที่ก่อสร้างบริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งพบกระแสไฟรั่วนะครับญาติผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือว่าแสดงความรับผิดชอบอย่างเป็นทางการนะครับมีแต่เพียงองค์กรการกุศลมูลนิธิต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับแต่ว่าได้รับแจ้งว่าในช่วงบ่ายวันนี้ทางตัวแทนของบริษัทจะเดินทางเข้ามาเคารพศพที่วัดครับ ครอบครัวของผู้เสียชีวิตยังย้ำนะครับว่าเรื่องนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์อยากให้เป็นบทเรียนกับสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่กำลังมีน้ำท่วมขังอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้ศพของชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับเป็นรายสุดท้ายในขณะเดียวกันยังคงต้องติดตามนะครับว่าบริษัทผู้รับเหมาจะแสดงความรับผิดชอบหรือว่าช่วยเหลือต่อกรณีนี้อย่างไรครับ
ครับขอบคุณคุณวชิรวิทย์มากนะครับทางรายการตรงประเด็นก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้สะท้อนไปนะครับว่าไม่อยากจะให้กรณีในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นแล้วก็ยังมีอนาคตไกลแต่กลับต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุที่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนผ่านผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยเล่าให้ ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยครับพวกเขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือชายหนุ่มคนนี้แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปนะครับเพราะว่ากังวลว่ากระแสไฟที่มันรั่วออกมานั้นจะดูดคนที่เข้าไปช่วยเหลือซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับโดยยืนยันด้วยนะฮะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกมากกว่าชายวัย สิบเจ็ด ปีคนนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเตือนผู้ที่สัญจรในระหว่างนั้นได้ทันนะครับลองย้อนไปฟังคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนนี้หน่อยครับ
แบบ มันไม่น่าเกิดพี่ มันไม่น่าเกิดเลยมันไม่น่าเกิดเกิดความเสียหายกับคนเลย แบบ บอกเลยพี่ช่วยมากไม่น่าเดินไปแบบเนี้ยไม่น่าเดินไปแบบ ก็รู้อยู่ว่าเวลาฝนตกเส้นเนี้ยน้ำมันท่วม ต้องรอให้แบบ ยังไงอ่ะต้องให้มันเสียเยอะกว่านี้ถ้าเมื่อคืนถ้าเกิดไม่ตะโกนบอกคนนะ ตายเยอะบอกเลยแล้วคนมันคนเขาเดินทางสัญจรลงจากรถเมล์ใช่ไหมแล้วเขาแบบช่วงนั้นน้ำมันน้ำมันสูงมากพี่ สูงแล้วเขาเดินมาเขาพยายามเดินเพราะว่าฝั่งนี้มันสูงใช่ไหมแล้วมันท่วมยาวไปเลยทางโน้นอ่ะ เขาพยายามตะโกนบอกทุกคนอ่ะ แบบเขาก็วิ่งถ้าไม่ตะโกนบอก ถ้าไม่ตะโกนบอกนะผมว่าเมื่อคืนนี้ตายเยอะ
ก็เป็นคำบอกเล่าจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับซึ่งอย่างที่เขายืนยันไปว่ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งซึ่งถัดมาเพียงหนึ่งวันครับก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันนี้อีกกับหญิงวัย สามสิบเอ็ด ปีครับที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังเดินลุยน้ำท่วมมองไม่เห็นฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดกระทั่งเหยียบแล้วก็พลัดตกลงไปจนได้รับบาดเจ็บสำหรับฝาท่อระบายน้ำบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับก็เป็นฝาท่อเหล็กแบบตารางแต่ชำรุดจนเกิดเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่เอกชนครับเบื้องต้นองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาก็ได้ประสานเจ้าของพื้นที่เอกชนดำเนินการแก้ไขแล้วก็ป้องกันเหตุเกิดซ้ำแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับหากเราลองมาดูข้อมูลการก่อสร้างที่มีการเปิดหน้าผิวถนนนะครับซึ่งก็มีผลที่ทำให้เกิดหลุมบ่อด้วยเมื่อเกิดเวลาที่ฝนตกน้ำท่วมก็จะไปบดบังทำให้ผู้ที่สัญจรนั้นใช้รถใช้ถนนมองไม่เห็นและก็อาจเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายขึ้นได้ทีมข่าวของเรานะฮะลองตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าเฉพาะกรุงเทพมหานครครับมีการก่อสร้างหลายโครงการด้วยกันอย่างเช่นโครงการสายพัฒนาคูน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตระยะที่สามของกรมทางหลวงครับมีระยะทางของโครงการอยู่ที่ สิบหกจุดแปด กิโลเมตรตั้งแต่ช่วงวัดเสมียนารีไปจนถึงสนามบินดอนเมือง โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสองสายก็คือสายสีม่วงและสายสีส้มแล้วก็สายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกมีระยะทางโครงการอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรบนถนนสามเสนถนนราชดำเนินกลางถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ถนนสุขสวัสดิ์ครับ ส่วนช่วงสายสีส้มบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับมีระยะทางโครงการอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ กิโลเมตรบนถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนเพชรบุรีการไฟฟ้านครหลวงครับได้ดำเนินการนำสายไฟฟ้าลงดินตามแนวรถไฟฟ้าทั้งหกสายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสีน้ำเงินครับอย่างเช่นถนนจรัญสนิทวงศ์สะพานพระรามเจ็ดถนนรัชดาภิเษกถนนพระรามสี่ถนนประชาราษฎร์ระยะทางที่มีการก่อสร้างขณะนี้ก็คือวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม กิโลเมตร ต่อมาครับสายสีเขียวถนนสุขุมวิท ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตรสายสีส้มถนนรามคำแหง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตร สายสีชมพูถนนแจ้งวัฒนะถนนรามคำแหง สามสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรสายสีม่วงถนนกรุงเทพนนทบุรีถนนรัชดาภิเษก ยี่สิบหกจุดห้า กิโลเมตรสายสีเหลืองครับอย่างเช่นถนนลาดพร้าวถนนเทพารักษ์ถนนศรีนครินทร์ สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร รวมถึงก็ยังมีงานตัดบรรจบท่อประปานะครับของการประปานครหลวงซึ่งก็มีการเปิดหน้าผิวถนนช่วงวันที่ สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ ยี่สิบเจ็ด จุดทั่วกรุงเทพนะครับอย่างเช่นบางกอกน้อยบางเขนลาดพร้าวมีนบุรีและพญาไท ข้อมูลเหล่านี้นะครับที่นำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นครับก็เพื่อที่จะเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยหากจะสัญจรในบริเวณดังกล่าวเพราะว่ามีโครงการก่อสร้างอยู่ด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกน้ำท่วมการเดินทางครับหากว่าไม่คุ้นชินเราก็อาจจะมองไม่เห็นลักษณะของผิวถนนนะครับซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ผู้รับเหมาจะมีมาตรฐานในการสร้างความปลอดภัยจากการก่อสร้างนี้อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมที่ต้องสัญจรในเส้นทางที่กล่าวไปนะฮะก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรช่วงที่มีฝนตกน้ำท่วมขังด้วยนะครับทีนี้พอมาถามว่าทำไมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะถึงเกิดเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมหนักนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่สมุทรปราการครับซึ่งมีน้ำท่วมสูงครับทั้งที่ปริมาณฝนนั้นก็น้อยกว่าในพื้นที่กทมเพราะความเปราะบางของพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญของการระบายน้ำทั้งแผ่นดินทรุดเกือบทุกปีนะครับความเจริญของผังเมืองแล้วก็ต่อจากนี้นะครับกรุงเทพและก็ปริมณฑลอาจจะเสี่ยงภัยน้ำท่วมในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนที่ผ่านมาส่งผลให้หลายพื้นที่ครับกระทบหนักทั้งน้ำท่วมบ้านเรือนรถจมน้ำและยังมีผู้เสียชีวิตนะครับนักวิชาการด้านน้ำก็เปิดเผยว่าการถูกน้ำท่วมกระทันหันมาจากความรุนแรงของฝนสะสมครับนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเชิงผังเมืองที่ขยายตัวขณะที่การสูบน้ำท่ามกลางน้ำทะเลหนุนสูงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากและระบบการระบายน้ำยังดีไม่มากพอ ขณะที่ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสมุทรปราการก็เปิดเผยกับทีมรายการตรงประเด็นครับว่าฝนที่ตกหนักรอบนี้มาจากอิทธิพลของพายุและร่องฝนที่ทำให้มรสุมมีกำลังแรงและยังเป็นคืนน้ำทะเลหนุนสมุทรปราการโดยน้ำที่ท่วมรอบนี้มีปริมาณมากถึง สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้น้ำลดลงบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังต้องค่อยๆรอระบายจากการคาดการณ์ หนึ่งถึงสอง วันน้ำก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในขณะที่ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมระยะนี้ฝนอาจจะมากขึ้นอีกครับ
การ การเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่การใช้ประโยชน์นะฮะก็ก็มีส่วนเยอะเลยครับแล้วก็ สมุทรปราการเนี่ย มี แผ่นดินทรุดอยู่ทุกปีนะครับก็ทำให้ น้ำที่ ลงมาเนี่ยท่วมท่วมหนักขึ้นนะครับทาง โครงการของ กรมชลประทานเนี่ยก็จะเพิ่มศักยภาพของสถานีสูบน้ำตอนนี้ ก็ยังมีการดำเนินการนะครับอยู่อยู่ทางคลองชายทะเลนะครับ
อ๋อ
ครับครับมีมีอยู่หลายแห่งครับตั้งแต่ สถานีสูบน้ำตำลุ สถานีสูบน้ำบางปลาสถานีสูบน้ำบางปลาล้า สถานีสูบน้ำนางหงนะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าระยะนี้วันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนะครับก็อาจจะมีฝนตกหนักได้อีกทางกรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่าชัชชาติครับสิทธิพันธ์ก็ยอมรับว่าหากฝนตกในกทมมีปริมาณมากก็อาจจะต้องใช้เวลาในการระบายอยู่บ้างนะครับการเปิดทางระบายน้ำก็จะทำให้ช่วงที่ผ่านมาแม้จะมีฝนตกหนักถนนหลักก็ใช้เวลาแห้งหมดไม่เกินสามชั่วโมงครับ
กันยานี่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาช่วงช่วงต้นเนี่ยฝนเยอะ แล้วก็ในภาวะหลายเมืองทั่วโลกเนี่ยมีภาวะเรนบอมก็คือว่าฝนตกหนักอย่างวันนี้ตกหนักมากเลย ก็เป็นประมาทไม่ได้ แต่เชื่อว่าที่ผ่านมา สาม ปีกับ สอง เดือนเนี่ยเราทำจุดน้ำท่วมที่มีทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด จุดในกรุงเทพเราปรับปรุงไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะก็เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมันตกหนักมากๆก็อาจจะมีจุดที่อาจต้องรอบ้าง แต่เชื่อว่าสถานการณ์โดยทั่วไปดีขึ้นครับ
ทางด้านนายสนธิโคชวัฒน์นะครับนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยก็ให้ข้อมูลนะฮะว่าความเสี่ยงไทยติดหนึ่งในแปดที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมนะครับจากการคาดการณ์ระดับน้ำทะเลที่สูงก็ทำให้เมืองหลวงของไทยหรือว่าเมืองรอบนอกที่ติดทะเลเป็นเมืองที่จะมีความเสี่ยงมากที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะเผชิญกับแผ่นดินทรุดปีละ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่เสี่ยงสูงที่สุดด้วยนะครับ